กัน <laughs> ซึ่งจุดที่เราปักหมุดกันอยู่นะคะ ลูกค้าตรงนี้เนาะก็เป็นจุดหลักๆก็คือเป็นโลตัสนครอินทร์นะคะ ลูกค้า ถ้าใครที่จับหมุดมาไม่ถูกเนาะลองปักหมุดมาตรงโลตัสนครอินทร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะเริ่มกันนะคะ ตอนนี้เรามาหลบแดดอยู่เพราะว่าร้อนมาก นะคะลูกค้าเนาะตอนนี้ YouTube บ้านแดงมาแล้วนะคะ สวัสดีลูกค้าบ้านแดงด้วยนะคะ บ้านฟ้าแล้วก็บ้านทีทีนะคะ ลูกค้า ตอนนี้พิกัดที่เราอยู่คือโลตัสนครอินทร์นะคะ หลายท่านสอบถามมาเยอะมากว่า iTOOLMART พระราม 5 เข้าทางไหน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ ถ้าใครจับจุดมานะคะ วันนี้เรามาจับจุดโลตัสนครอินทร์ นี่นะตรงนี้คือ โลตัสนครอินทร์นะคะ แล้วก็เส้นนี้เนาะจะเป็นเส้นทางออกมาจากทางพระราม 5นะคะ ลูกค้าทางสะพานพระราม 5เนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันตรงหน้าโลตัสตรงนี้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้เราต้องขับออกไปตรงทางออกตรงนั้นก่อนเนาะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ ตรงนี้ มาแล้ว ตอนนี้อยู่หน้าทางออก ของโลตัสนครอินทร์นะคะ ลูกค้าก็มาตามทางเลยนะคะ มาตามทางเสร็จแล้วเราชิดขวาเอาไว้นะลูกค้าชิดขวาเอาไว้เนาะจะ เจอนี่ ชิดไว้เลยนะคะ ชิดขวาไว้นะคะ ลูกค้า ทางกลับรถใต้สะพานนะคะ เราต้องกลับรถนะลูกค้า ถ้าเราตรงไปตรงนั้นเลยนะคะ กลับรถแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังกลับรถใต้สะพานนะลูกค้าเห็นไหมนี่กลับรถแล้วนะคะพอเรากลับรถทางซ้ายมือลูกค้านะคะ จะเจอกับร้านขายมอเตอร์ไซค์แบบนี้ ไม่เลี้ยวเข้าไปนะคะ ตรงไปก่อนนะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลยนะ ขับมาเรื่อยๆเลยนะคะ ใครหิวข้าวเนาะเราก็ มีร้านอาหารเยอะอยู่นะคะ เส้นนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องร้านอาหารเยอะมากๆเลยนะคะ เส้นพระราม 5เนาะก่อนจะแวะเข้าไปที่ร้านของเรานะคะ แวะทานอาหารได้เลย ตรงมาเรื่อยๆนี่มีร้านกับข้าวด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ มีร้านยางด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าใครอยากทำยางนะคะ แวะตรงนี้ได้เลย ช่วยกันโปรโมทนะคะ นี่ตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปด้วยนะคะ ลูกค้าเข้าไปทานกันได้นะคะ อร่อยมาก เนาะตรงมาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าตอนนี้เรามองทางซ้ายมือเอาไว้นะคะ ซ้ายมือของลูกค้าเอาไว้ ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว เราใกล้เจอกับพิกัดหลักของเราแล้วนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะป้ายแดงๆตรงนั้นนั่นก็คือแมคโคร ทุกครั้งที่เราไลฟ์สดเนาะบางครั้งเราจะบอกว่าให้ลูกค้าเข้าทางแมคโครนี่เลยนะคะตรงนี้ซ้ายมือของลูกค้าเนาะเป็นแมคโครนครอินทร์นะคะนี่ซ้ายมือของเรานะคะแล้วที่เราบอกว่าให้เลี้ยวเข้าซอยด้านข้างของแมคโครนะตอนนี้เราเลยแมคโครมาแล้วนะคะนี่เลยพอเรามาถึงตรงนี้เราเลี้ยวเข้ามาทางนี้เลยนะคะลูกค้าเห็นไหมซอยด้านข้างแมคโครนะคะเลี้ยวเข้ามาเลยจะเจอกับเซเว่นนะคะแล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยลูกค้า ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ทางนี้ก็ มีร้านอาหารเยอะเหมือนกันลูกค้ามีคาเฟ่ด้วยนะคะเนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะลูกค้า เผื่อใครได้เที่ยวไปในตัวด้วยเนาะมาร้าน iTOOLMART พระราม5ของเรานะคะฝั่งด้านนี้ก็เป็นคาเฟ่เช่นเดียวกันเห็นไหมบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเข้ามาประมาณ700เมตรนะคะนี่เดี๋ยวเราพา มีไอติมด้วยนะคะ <laughs> นี่โห จะมาทางรถยนต์ก็ได้นะคะหรือจะมาทางมอเตอร์ไซค์ก็ได้เช่นกันโอ้สวัสดีคนดูเยอะมากๆเลยนะคะใครที่ ถามกันเข้ามานะคะว่าทาง iTOOLMART พระราม5เข้ามายังไงเนาะเดี๋ยววันนี้เราปักหมุดไว้แล้วนะคะทางโลตัสนครอินทร์ตรงเข้ามาเสร็จแล้วนะคะเรานะคะลูกค้าเนาะโอ้ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะใครเข้ามาแล้วเนาะก็ดูได้เลยนะคะเผื่อมาเที่ยวตรงนี้วันนี้อยู่กับนี่เลยค่ะ iTOOLMART พระราม5โอ้ ใกล้ถึงแล้วนะคะลูกค้าตรงเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจะเจอหมู่บ้านกลางเมืองไม่ใช่นะคะไม่เลี้ยวเข้าไปและแล้วเราก็เจอแล้วนะคะนี่ที่เราบอกว่าเป็นโกดังดำๆนะคะเป็นซุ้มแบบนี้อ่ะเดี๋ยวพี่แพนจอดแป๊บหนึ่งนะคะนี่เลยนะคะลูกค้าพอเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมเราจะมองขวามือเอาไว้นะคะขวามือของเราจะมีโกดังสีดำๆตั้งอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นตัวหนังสือ iTOOLMART ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านของเรานะคะภายนอกร้านของเราเห็นไหมเป็นซุ้ม แบบโอ้ ดูแบบเท่มากเลยนะคะคุมโทนเลยนะคะเหลืองดำเนาะนี่เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วเข้าไปจอดรถตรงนี้ได้เลยสำหรับใครท่านไหนที่มาทางรถยนต์นะคะพื้นที่จอดรถเนี่ยเยอะมากๆลูกค้าสามารถเข้าซอยมาแล้วเลี้ยวเข้ามาจอดทางด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับรถยนต์นะคะมอไซค์นะคะเราก็ไปเลยค่ะเข้ากันเลยค่ะ นี่เลยนะคะใครเป็นมอไซค์นะคะอย่างเราตอนนี้ เข้ามาจอดด้านในได้เลยหลบร้อนกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะร้อนก้น เลี้ยวเข้ามาจอดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจอดก่อนนะคะ จอดก่อนนะคะ ไปนี่เลยนะคะก็ใครที่มามอไซค์นะคะเข้ามาจอดด้านข้างตรงนี้ได้เลยเนาะหรือถ้าท่านไหนมารถยนต์นะคะเดินเข้ามาตรงนี้นี่เลยประตูทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะคะจะมีป้ายยินดีต้อนรับเวลคัมอยู่ตรงนี้เลย นี่เลยนะคะ ก็iTOOLMARTพระราม5นะคะมาง่ายมากๆเนาะ ถ้าเราเข้ามาแล้วนะคะมองทางด้าน ซ้ายมือเอาไว้ นะคะเลี้ยวเข้ามาเลยทางแมคโครเนาะตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยห้ามเลี้ยวไปไหนเลยนะคะตรงเข้ามาเรื่อยๆมองขวามือไว้จะเจอโกดังตรงนี้เลย ลืมดูคอมเมนต์เลยนะคะมีใครคอมเมนต์ถามเส้นทางเพิ่มไหมคะ ก็เช็คแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ ไม่มีเนาะ นี่เลยนะคะวันนี้ นะคะต้องบอกวันนี้ก่อนเนาะเราตั้งพิกัดอยู่ที่โลตัสนครอินทร์นะคะลูกค้า ใครที่อยู่ทาง จับหมุดมาปักทางโลตัสนครอินทร์ก็ได้นะคะมาตามทางเลยแล้วเดี๋ยวเราลงไลฟ์นะคะลูกค้าลองย้อนดูเส้นทางอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะหลายท่านถามเข้ามามากเยอะมากๆนะแล้วก็เดี๋ยววันอื่นเราจะจับปักหมุดทางพิกัดตรงอื่นเพิ่มให้ลูกค้าอีกนะคะสอบถามกันเข้ามาได้ว่าถ้ามาทางนี้จะเข้ามาทางไหนได้นะคะมาทางนี้เข้าทางไหนได้สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะนี่สำหรับวันนี้ก็เป็น ของหน้าร้าน พระราม5นนทบุรีเนาะ นี่เลยนะคะฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยววันหน้าเราพาไปทางอื่นอีกนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝาก iTOOLMARTพระราม5ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ